สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกะเลวเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ ai, ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับซึ่งทำให้เกษ,ษตรกรทั่วไทยนั้นลืมตาอ,อ้าปากได้วันนี้ผมมาติดตามสวนนะครับทุเรียนหมอนทองที่หมู่5บ้าน,นชำม่วงตำบลชำ อำเภอกันทารักษ์จังหวัดศรีสะเกดที่นี่ครับเขามีที่ปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับแไร่ก็แบ่งเป็น192ต้นทุเรียนอายุ5ปี8เดือนและสาคัญครับเขาก็มีอีกอายุ3ปีกับ9เดือนครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกัน88ต้นแต่วันนี้เราจะมาดูกันครับเธอนั้นได้ปลูกทุเรียนอายุ5ปีตอนที่เธอรู้จักกับคู่หูนะ่ะเธอรู้จักตอนที่ อายุทุเรียน4ปีแล้วก็ใช้ในการดูแลบำรุงรักษาต้นโสมใบต่างๆไม่เป็นไปดั่งใจเธอก็ไปปรึกษาคนข้างบ้านปรากฏว่าเขาแนะนําไห้ใช้คู่หูมหัศจรรย์เธอก็ใช้มาโดยตลอดแก้ไขปัญหาทั้งกิ่งที่มันเล็กให้อวบขึ้นแล้วที่สําคัญครับใบงามเธอสังเกตได้จากการใช้ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนั้นครับเธอบอกว่าเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาปี2067เธอเริ่มมารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ของ3ามเกลือเวอร์แพน เธอบอกว่าโอ้โหใช้แล้วดอกของเธอมาเต็มต้นที่สำคัญครับเธอปลื้มใจมากเลยจากเคยได้5 0 0กว่าลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เธอบอกว่านับไม่ท้วนเลยเพราะดอกออกขนาดนี้หัวใจของเธอพองโตมารู้จักเจ้าของสวนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ แนะนำหน่อยเถอะครับว่าชื่อเรียงเสียงไรครับชื่อเจี๊ยบจันจรต้นงอค่ะอยู่บ้านชำม,ม่วงตำบลชำอำเภอกันทลักษ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ,คะผมขออนุญาตในฐานะที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่นี่ได้ใช้ คู่หูมาสจันเนี่ยนะครับใช้3ามเกลือเลยไหมครับใช้3เกลือค่ะสามเกลือเลยนะทั้งหัวแพนนะครับทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรปุ๋ยหญิงเกษตรด้วยแล้วก็ไข่ตัวสารด้วยนะครับเมื่อใช้แล้วเนี่ยนะครับตอนที่เรารู้จักครั้งแรกนั่นแหะเรารู้จักโดยการแยะนําของไขรครับจากเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านค่ะหินของเขาสวยแล้วก็เป็นดอกต้นนี้จะสวยเหมือนกันค่ะตอนนั้นอายุทุเรียนเราประมาณกี่เดือนครับตอนนั้น4ปีตอนทุเรียนอายุ4ปีนั้นเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ของเราครับช่วงนั้นจะใช้ใช้สารเคมีเยอะ นะคะช่วงนั้นแล้วก็ต้นมันจะไม่โตต้นจะโทมแล้วใบมันก็จะไม่เขียวไม่แบบมันไม่สวยนะคะใบออกเหลืองเหลือง oh. เพราะว่าเราจะใช้ส่วนมากจะเน้นเคมีเยอะค่ะช่วงนั้นยังไม่รู้จักเบอร์แผนนี่นะ,ะเราก็เลยเดินไปหาเพื่อนบ้าน เพราะว่าต้นกระโสมใบก็ออกเหลืองด้วยแล้วก็กิ่งก้านสาขาก็เล็กน้อยนะครับทําให้เรารู้สึกว่าใจไม่ดีกลัวว่าสิ่งที่เราอุตส่าห์ทนุถนอมมาจะไม่เกิดประโยชน์กับเราไม่มีผลผลิตให้กับเราถูกมั้ครับพอเริ่มนํามาใช้ตอนนั้นพอนํามาใช้แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเราใช้ไปกี่ครั้งกี่วันครับเห็นการช่วงนั้นเอามาใช้นะคะประมาณ1เดือนช่วงนั้นเอามาใช้ก็ยังไม่ได้ติดตามผลนะคะเพราะว่าไม่ได้สนใจดูนะคะครับผมค่ะแล้วก็ประมาณ1เดือนก็มาดูยอดจะออกมาค่ะยอดจะแตกดี แล้วก็ใบใบจะเขียวค่ะแล้วต้นนี้มันจะขยายขึ้นมาค่ะ ต้นมันขยายเรา<ช>รู้ได้ไงว่าต้นมันขยายเราสังเกตจากอะไรครับสังเกต,ต,เกตที่มันเป็นรอยรอยแตกออกมาเพราะว่าช่วงที่ยังไม่ใช้มันจะไม่มีรอยแตกกิง่งพวกต้นอะไรมันจะไม่อวบก็หม,มายความว่าเซลล์ของเขาเริ่มขยายใช่ค่ะเซลล์ต้น,ตนวาเซลล์กิ่งก้านสาขากําลังขยายและเราก็ดูแลบํารุงรักษามาถูกไหมครับจนมาถึงขั้นที่เรียกกันว่ามีความภาคภูมิใจมันได้ออกลูกออกผลให้เราได้เห็นไหมครับเห็นค่ะเพราะว่าปีที่แล้วนะคะปีช่วงที่ใช้น่ะแต่จะยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะคะเพราะว่าลองผิดลองถูกก็ยังลอง หรือว่าจะดีจริงไหมเห็นเขาใช้แล้วก็บอกว่าเออมันดีจริงแบบนี้ค่ะแล้วก็ตัดสินใจใช้ดู oh. ทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะแล้วก็ชุดคู่หูตัวนี้ด้วยค่ะคแต่สิ่งที่ตอบโจทย์เราคือผลผลิตถูกไหมครับใช่ค่ะในปีที่เราใช้มาประมาณสักเกือบปีก็ว่าได้ถูกไหมครับใช่ค่ะเพราะนี่มาเข้าสู่ต้นอัลุเรียนอายุ5ปีกว่า,วาแล้วถูกไหมครับเราได้รับผลผลิตมาสักกี่ตันกันทีเดียวครับปีที่แล้วนี่คือ,คอมันมันจะไม่เป็นทุกต้นนะคะที่ได้ก็คือประมาณ500กว่าลูก500กว่าลูกใน192 นนนะลักษณะของผลมันเป็นยังไงครับลูกจะสวยนะคะมันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นเข้แล้วก็เบือกมันจะไม่ไม่นาค่ะถูกใจเราใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่าถ้าทุเรียนปีแรกมันจะเป็นเข้เบือกหนาเบือกหนาทรงไม่สวยทรงไม่สวยทรงเหมือนไอ้แค่นะฮะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วก็แล้วก็เนื้อมันจะแบบกรอบด้วยค่ะตัวนี้เนื้อแน่นเนื้อแน่นใช่ค่ะเพราะว่าจะพ่นลูกช่วงนั้นจะพ่นลูกเยอะพ่นไปที่ลูกด้วยใช่ค่ะพ่นไปที่ลูกเสร็จแล้วน้ำหนักของลูกล่ะครับเป็นยังไงน้ำหนักนี่มันจะไม่เบา นะคะรู้สึกว่าน้ําหนักนี้จะดีกี่กิโลต่อลูกประมาณครับที่ที่สวนนี้นะคะก็คือมันจะเป็นบางต้นบางต้นก็จะลูกใหญ่ประมาณ3ากิโลกว่าก็มี4กิโลก็มีค่ะก็ถือว่าถูกใจเราสิครับใช่ค่ะเป็นมาตรฐานของ3โล4โล5โลถูกไหมครับดังนั้นก็ถือว่าได้มา500ลูกเริ่มต้นของการทําการเกษตรเราเริ่มเห็นผลผลิตนะครับรสชาติเป็นไงครับรสชาตินี่จะหวานกรอบอ๋อเหรอะหวานกรอบสีสีของเนื้อทุเรียนนี่สีของเนื้อจะออกเหลืองเข้มก็ดี เป็นทุเรียนภูเขาไฟเลยใช่ค่ะเป็นทุเรียนแบบเนื้อภูเขาไฟเ,น,ะะเนื้อภูเขาไฟน่าชื่นใจนะครับตรงตามสายพันธุ์ตรง<ช>ความรู้สึกของพี่น้องที่อยากจะมาเที่ยวสีสเกตเลยได้รับทานทุเรียนที่เรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟส่วนที่สำคัญก็คือว่าขนาดเนี้ยบริษัท Work Car ส Innovation ก็ได้เพิ่มนวัตรกรรมใหม่นะครับสามเกลเวอร์แพนตัวนี้3าเกลวเวอร์แพนนวัตรกรรมใหม่เนี่ยเราได้นํามาใช้หรือยังครับเอามาใช้แล้วค่ะน่าจะช่วงเดือนตุลาค่ะแต่ช่วงนั้นเป็นชุดใหม่แต่ยัง ไขตัวซานจะเป็นขวดอยู่ค่ะอ๋อตอนนั้นไคโตซานยังเป็นน้ําอยู่นะครับใช่ค่ะตอนหลังนั้นทําเป็นชนิดผงละลายไวนะครับแล้วก็เห็นผลทางใจเลยเราตอนใช้เป็นน้ํานั่นนะครับนามาใช้ในช่วงที่ตุลาก็ตุลาก็มาบํารุงแล้วก็ค่ะบารุงต้นทั้งใบทั้งพื้นดินด้วยค่ะช่วงนั้นจะฉีดที่พื้นดินด้วยค่ะฉีดพื้นดินด้วยใช่ค่ะแล้วก็ใช้หญิงเกษตรด้วยใช่ค่ะถูกไหมครับพอบํารุงต้นเสร็จแล้วตอนน้้าก็จะมีช่วงออกดอกซึ่งขนาดนี้ที่ มกราคม2568แต่ว่าใช้มาได้แต่ตุลา2567ัมันก็จะมาคาบเกี่ยวว่าบำรุงต้นด้วยแล้วก็จะต้องทำดอกด้วยถูกไหมครับ,รบเราเราใช้ในการทำดอกอย่างไรครับก็คือจะฉีดฉีดใต้ท้องกิ่งนะคะไโตัซานกับชุดใหม่สูตรใหม่นี้นะใช่ค่ะชุดใหม่สูตรใหม่ตัวนี้เลยค่ะแล้วเกิด ปรากฏการณ์อะไรกับเราครับดอกจะออกมาทุกกิง่งออกมาแบบเยอะมากคะ่ะแล้วก็ดอกดอกจะสมบูรณ์ด้วยคะ่ะวันนี้อ,ออกทุกกิ่งจริงนะครับที่เราสังเกตเข้าไปดูเนี่ยออกทุกกิ่งแล้วก็ทุกต้นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ที่ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าต้นไม่โทมคะ่ะใบก็ยังเขียวสวยอยู่ก็นี่ถ้าดูด้วยตาเนื้อเราก็เห็นว่าชัดว่าเข้ามาแล้ว เห็นความแตกต่างนะครับใ,<ช>ในฐานะที่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้สังเกตปัจจุบันนี้สังเกตกันทุกมื้อทุกคราวเลยก็ว่าได้ถูก<ช>ไหมครับพอเราสังเกตอย่างนี้แล้วเราคาดการไหมครับว่าสิ่งที่เราบำรงเนี่ยมันพอเพียงกับต้นพืชจริงๆรรู้สึกว่าพอเพียงแล้วก็ภูมิใจในตัวนี้ค่ะนี่แล้วก็อยากให้แบบสมาชิกหรือว่าใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกเปิดใจลองใช้ดูนะคะเมื่อปีที่แล้วเราได้มา500ผลไม่ต้องคิดเป็นเงินละครับให้รู้ว่าเราภูมิใจแล้วถูกไหมครับปีนี้ครับดูจากดอกเนี่ยเราคาดว่าเราจะไว้ผลผลิตส ลูกกี่ผลจะเป็นสายแบกหรือว่าสายที่ว่ากลัวๆก้าๆหรือยังไงครับช่วยบอกพี่น้องประชาชนด้วยครับน่าจะคิดไว้ว่าหน้าประมาณ30-40ลูกต้นหนึ่งค่ะจะไว้อย่างนั้นเลยใช่ค่ะด้วยความมั่นใจด้วยความมั่นใจค่ะโอ้โหพอเธอบอกว่ามีนวัตกรรมใหม่เธอยิ่งมั่นใจมากกว่าเดิมอันนี้ก็ถือว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่เรียกกันว่า68ทําให้เธอก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจากการที่เรียกว่าเป็นสวนต้นแบบก็ว่าได้ถูกไหมครับในการที่เริ่มมาทําแล้วก็เห็นผลผลิตเป็นปีที่2ปีที่ ก็ถือว่าทําให้เธอนั้นมีผลิตภัณฑ์ที่ดีผมถามนิดนึงเถอะครับพอมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้เคมีคมาเป็นเวลาระยะเวลาตั้ง4ปีไอ้สปีที่ผ่านมานั้นเราใช้เกี่ยวกับเรื่องสารที่เป็นบํารุงดูแลรักษาต้นพืชเนี่ยเราใช้ไปเยอะไหมครับสมัยน,นั้นใช้เยอะค่ะถือว่าประมาณ90%ซก็ได้ค่ะจากรายจ่ายจากรายจ่าย,าาย,ายทั้งหมดใช่ค่ะไอ้ส่วนของสารบํารุงต้นพืชเนี่ยนะ<ช>ที่เป็นคเคมีเนี่ยทั้งยาทั้งปุ๋ยอะไรแบบนี้เพราะว่าจะส่วนมากจะเน้นเคมีช่วงนั้นที่ยััังไม่รู้้จกตวนนีะะค เราใช้90%เลยนะครับรายจ่ายของเราจงรอดมีเงินร้อยหนึ่งเราเก็บเหลือ10บาทเอง <c oughs> แต่ใส่ปพี่ต้นไม้90บาทปัจจุบันหลังจากที่หันมาใช้3เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่หรือตอนที่เป็นดั้งเดิมเขานั่นนะครับ เราลดค่าใช้จ่ายจาก90%ลดลงไปไหมครับลดค่ะถือว่าน่าจะประมาณ5้าสิบเปรเซได้่าลดต้นทุนได้เยอะมากเลยค่ะเลยครับลดไปครึ่งหนึ่งเลยจากเคยใช้90บไปเหลือ50ก็หมายความว่าเราประหยัดเงินไปอีก40ถูกไหมครับคิดเป็นร้อยบาทก็คือประหยัดเงินไปทั้ง40บาทจากการใช้เราใช้แค่50บาทเหลือเงินเก็บตั้งเป็น50บาทเหมือนกันอ่ะถูกไหมครับหลังจากที่เราใช้มาอย่างนั้นก็ถือว่าพลังใจตรงนี้เป็นเรื่องสําคัญเพราะการเกษตรมันก็คือหัวใจสําคัญคือต้องลดต้นทุนถูก วยแล้วก็ดอกไม่ล่วงค่ะ,อะดอกนี่จะสมบูรณ์นะคะดอกไม่ร่วงด้วยใช่ค่ะโอ้โหนี่เติมตอนท้ายว่าดอกไม่ล่วง หัา<อ>ใจสาคัญนะครับสำคัญที่สุดนะครับก็คืออยากจะให้เพิ่มความมั่นใจตรงนี้กับเกษตรกรโดยขีดเส้นใต้ให้กับพลังนักการเกษตรที่ปลูกทุเรียนเหมือนกับเราโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดครับเช่นเชินครับสมาชิกท่านใดที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าเพื่อนบ้านหรือว่าจังหวัดอื่นนะคะที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองเปิดใจใช้ดูนะคะเพราะว่าเท่าที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่บํารุงต้นนะคะทาให้ต้นสวยต้นอวบแล้วก็ ใบนี้ก็จะเขียวสวยค่ะใบมันแล้วก็อยากให้เปิดใจใช้ดูเพราะว่าใช้มานี่คือให้คะแนนร้อยเอร์ซ์เลยค่ะกับคะแนนตัวนี้ครับผมกับชุดนี้นะคะคู่หูเวอร์แพนนยคะคุณครูให้คะแนนเต็มร้อยสำหรับผลิตภัณฑ์3ามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ที่สำคัญครับเมื่อให้เต็มร้อยอย่างนี้ในผู้ใช้ก็หมายความว่านั่นคือความมั่นใจเต็มร้อยอย่างนี้ครับก็จะมักจะมีผู้ที่จะทำเทียมเรียนแบบ โดยไม่สงสารเกษตรกรซึ่งทุกคนนั้นเขามั่นใจกับผลิตภัณฑ์แบบนี้เบอร์คาร์ดอินโนเวชันแต่ท่านทั้งหลายครับที่กำลังทำเทียมเรียนแบบก็เท่ากับว่าทำร้ายเกษตรกรขอเถอะครับถ้าทำก็ไปทำอย่างอื่นที่ไม่ทำร้ายเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังสำคัญของประเทศชาติในการทำให้ผลผลิตเขานั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สำคัญครับเงินทองทุบัททุสตางของเกษตรกรเต็มไปด้วยหยาดเหงือ่อแห่งความเจ็บปวดนะครับถ้าท่านทำร้ายเขาอย่างนั้นขอทุกท่านนั้นได้เพิ่มพูนนะครับความรู้สึก ให้กับเกษตรกรด้วยได้การใช้ของจริงอย่าไปใช้ของเทียมเรียนแบบเลยอันนี้มิเตรเกษตรยั่งยืนก็ขออนุญาตเตือนกันไว้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เจีย๊ยบเป็นอย่างสูงที่ได้ความกระจ่างในระบบของการเกษตรที่เรียกกันว่าอินทรีย์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์3เกลือเวิร์ลแพนนวัตกรรมใหม่มิตรเกษตรยั่งยืนครับจะไปะติดตามทุกสวนที่ใช้นวัตกรรมใหม่ ของ w วอร์ p a นนะครับโอกาสนี้ผมขออนุญาตขอบคุณทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำการเกษตรครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ